สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นโค้งสุดท้ายบน ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นโค้งสุดท้ายบนนะคะ โค้งสุดท้ายบนเนาะ ของงวดที่1ธันวาคมนะคะ เราดูนะคะตั้งแต่ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ ของวันที่1ธันวาคมนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของเลขวิ่งตัวเดียวระยะยาวนะคะ สูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะ งวดนี้ได้เป็นเลข5นะคะท่านผู้ชม เลข5นะอาจารย์มาเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ ใครจะวิ่งนะคะ5ตัวนี้ ได้อยู่นะคะ เลข5ต่อไปเนาะ หลักหน่วยบนนะคะในชุดพิเศษนะคะ ชุดพิเศษก็จะได้แค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือ หน่วยบนชุดพิเศษตามนี้เลยเนาะที่เราเรียนกันมานะคะ นี่ค่ะ ตั้งแต่งวดที่ออก867นะคะ อันนี้ก็จะชนที่เลข7เนาะ แล้วก็ สำหรับอันนี้ก็ หน่วยนะคะ ชนตรงนี้นะคะ เลข7 2สูตรนี้นะคะ7แล้วก็3ตัวนี้นะคะเลข6เลข2แล้วก็ เลข5นะคะ ตัวนี้ก็ หลักหน่วยนะคะเลข2นี่ก็ เลข4นะคะเลข4แล้วก็เลข1นะคะ1 7 1 7 3นี่ก็ชนที่เลข1และนี่9กับ1นะคะก็เลข1เหมือนกัน สำหรับ งวดนี้นะคะ9กับ5แล้วก็5กับ7นะคะท่านผู้ชมก็ได้ที่เลข5นะคะ ตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะ วางหลักหน่วยนะคะไปที่เลข5ก่อนนะคะ ตรงนี้เลยหลักหน่วย เลข5ตัวนี้ก็ไปสอดคล้องกับเลขวิ่งนะคะที่เป็นเลข5ตรงนี้ ตามนี้เนาะแล้วก็ ในแนวทางของชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชมมันคนละสูตรกันนะถ้าชุดพิเศษมันจะประมาณ5ตัวนะแต่ถ้าชุดมาตรฐานมันก็จะ6ตัว อาจารย์ก็วางให้นะคะอันนี้คือชุดมาตรฐาน เราก็จะได้ที่เลข5นะคะ แล้วก็หลักหน่วยบน แบบ4ตัวเนาะ ก็จะ1250นะคะก็จะเป็นเลข5นะคะ เอาเลข5นะมันเด่น5รอง9อาจารย์จะเอาเลข5เลยนะคะ ตามนี้ อันนี้คือแนวทางของหลักหน่วยนะของวันที่1ธันวานะคะท่านผู้ชม ตามนี้ โอเคเนาะ คราวนี้มันจะ ถ้าหลัก10นะคะท่านผู้ชมมันจะมีแนวทางของเลขคู่ก็คือเลข4ถ้าเป็นเลขคี่มันก็จะเป็นเลข1แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะใครจะกันไว้อีก1ชุดก็ได้นะคะถ้าเอาเลขคู่นะฮะเลขคู่อาจารย์ก็ เลข4นะ เขียนไว้ให้เนาะเลข4ถ้าชอบเลขคี่ก็เลข1นะคะถ้าชอบเลขคู่นะก็เลข4ตัวเดียวเลยนะคะก็มีแนวทางของเลข4เช่นกันนะคะ ตรงนี้ อาจารย์ตีเส้นให้หน่อยมันจะมีอยู่2ชุดอย่างที่อาจารย์บอกไว้ มันได้แต้มทั้งคู่นะคะ ก็คือ0นะ4 5 0 4 5โอเคแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูไปก่อนเนาะ อันนี้หลักหน่วยนะคะคู่คี่เราดูไปแล้วนะมันจะมี สูตรนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้อาจารย์คิดว่าเยี่ยมนะคะมันน่าจะ มันเคยก่อนที่มันจะหลุดนะคะมันไป100นะคะท่านผู้ชม งวดนี้มันก็อาจจะไปที่100นะคะ สูตรเยี่ยมเนาะ แล้วก็ คือลืมไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมก็คือลับวงในเนาะส่วนใหญ่จะเข้าทุกงวดนะคะอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเลขลับวงใน ลับวงในนี้เราสามารถจะดูเลขวิ่งได้นะคะท่านผู้ชม มันเกิดจากการคำนวณหลากหลายสูตรแล้วเอามาชนกันส่วนใหญ่จะเข้านะถ้าใครจดสถิติไว้นะลับวงใน1งวดที่แล้วเข้าตัวหนึ่งนะคะงวดนี้ก็1 5 7 8 1 5 7แล้วก็8นี่ค่ะ1 5 7 8ถ้าเรามาดูครบ2ตัวครบ3ตัวมันไม่มี7กับ8ก็เหลือ1 5ที่น่าสนใจนะคะสนใจนี่ค่ะ2ตัวนี้1 5 1กับ5เนาะ ทีนี้เรามาดูครบ3ตัวบนนะคะ3ตัวบนระยะยาว เราก็ตามนี้เลยนะคะที่เราเรียนมาระยะยาวนะคะ3ตัวบน จะเข้าทุกงวดเลยนะคะ แบบนี้ จนถึงงวด ที่แล้วนะคะก็221นะ044นะคะเข้าทุกงวดงวดนี้คือ04561นะคะ04561อาจารย์มาเขียนไว้ให้ตรงนี้แล้วแต่ถ้าเลขที่จับได้นะคะก็ อันที่ได้แต้มทั้งหมดเลยนะคะก็ตามที่เป็นสีส้ม ในที่นี้อาจารย์จะไปยึดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยด้วยนะคะก็คืออาจารย์จะใช้ หลักร้อยนะคะเดี๋ยวเปิดไปแล้วก็จะเจอนะ อันนี้ก็คือตรงนี้นะคะ ครบ3ตัวบนเนาะเมื่อกี้นี่เขียนไว้ให้นะก็คือ0 4 5 1แล้วก็6นะคะมีเลขอยู่แค่นี้ที่ให้ทุกท่านได้เลือกของงวดนี้0 4 5 1และ6นี่ค่ะเห็นชัดเจนเลยเนาะอันนี้คือครบนะคะ ครบ3ตัวบน นี้เรามาดูหลัก10บนนะคะท่านผู้ชมหลัก10อาจารย์จะชอบที่เลข1เลยนะคะเลข1เอาตัวนี้เลยนะคะเลข1ตัวนี้ ตัวเดียวนะคะมันมาถึง8งวดด้วยกันนะคะตรงนี้8งวด แล้วก็ ถ้าเป็นแนวทางของ เลข5กับเลข0นะคะท่านผู้ชมมันก็จะเป็น7สูตรเท่ากันนะคะ7สูตรเท่ากัน อันนี้6นะบวก1สูตรนี้นะมันจะเป็น901345นะคะ901345ตอนแรกอาจารย์เขียนไป น่าจะเป็น901234เลยนะคะ234จริงๆมันต้องเป็น345นะคะอาจารย์แก้ไขแล้วนะคะแล้วเอามา บวกตรงนี้ไป1ตัวนะคะที่เป็นเลข5เข้ามานะเลข5ตัวนี้บวกกับตัวนี้6บวก1ก็จะเป็น7มันจะมาเท่ากับเลข0นะคะ เพราะฉะนั้นก็2ตัวนี้ก็จะเด่นเท่ากันแต่ถ้าในแนวทางของหลัก10นั้นจะเป็นแนวทางของเลขคี่มากกว่านะคะอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลข1นะคะเลข1ตามนี้เลยเนาะ ที่เราเรียนกันมานะคะ เลข1นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะอยู่หลักร้อยนะก็คือตรงนี้เลย หลัก10นะคะเน้นเข้าที่เลข1นะ แล้วมันจะมีหลัก10สูตรหนึ่งที่มันไม่ตรงนี้ตามจริงมันเป็นแนวทางของเลขคี่นะคะระยะยาวมันมีอยู่จุดหนึ่งนะคะที่อาจารย์ลองบวกดูแล้วมันได้ที่เป็นเลข4นะนี่ค่ะ ตรงนี้ท่านผู้ชม นี่ค่ะ ใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งนะคะ8กับ8เป็น16นะ8กับ8เป็น16แล้ว2 2เป็น4นะ6 6เป็น12 7 7เป็น14นะคะ จะเป็นตัวนี้ไหมนะคะ ถ้าเป็น0แต่ว่า มันน่าจะเป็นแนวทางของเลขอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเลขคี่มากกว่าแต่ว่ากันไว้แล้วกันเนาะ ถ้ามาก็จะเป็นชอบนะคะ045จะมาหรือไม่นะคะไม่ทราบได้ เขียนไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเรามาจัดกับตรงนี้นะ หลัก10เนาะอาจารย์ก็เลยเพิ่มให้ถ้าเป็นคี่เป็นเลข1ถ้าเป็นคู่นะ ก็จะเป็นเลข4เอา2ตัวนี้เลยนะ ดูแล้วนะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยแล้วอาจารย์จะเปิดไป ก็ นี้ก็ครบไปแล้ว หลัก10ไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูคู่โต๊ดเนาะ คู่โต๊ดอันนี้ก็น่าสนใจนะคะระยะ22งวดรวดเลยแบบไม่หลุดเลยนะ ถ้าเราชอบเลข0ใช่ไหมคะ0เลขคู่มันจะมีเลข0กับเลข6อาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลข0นะ จากที่เราเรียนเดี๋ยวดู หลักร้อยในชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็คือ013697เอามาลอกไว้ตรงนี้ก่อน013697เขียนไว้ตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวค่อยลดหน้าจอเดี๋ยวอาจารย์ลด ลงเยอะๆเลยก็ได้เนาะ ได้จะเห็น ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวมีตรงไหนเพิ่มเติมอาจารย์จะคัดลอกให้นะคะ0136697นะ แล้วเลขวิ่งระยะสั้นนะคะท่านผู้ชมก็ได้ที่เลข5เหมือนกันนะคะได้ที่เลข5เพราะฉะนั้นก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับระยะยาวตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นเด่นนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็เดินค่อนข้างดีเนาะมันก็ได้5กับ7นะคะ7ถ้าเอาอยู่ในระยะยาวนะไม่มีแล้วก็ไม่มีอยู่ในครบ3ตัวบนด้วย อันนี้9กับ1ออก2 2 1อันนี้5กับ7ก็เอาเป็นเลข5นะคะแล้วตรงนี้นะเป็นทางเลขของสูตรยอดนิยมนะคะท่านผู้ชมมันจะเป็น5ออก6 6 5 9ออก9 6 2 0ออก0 4 4แล้วก็2ออก2 2 1งวดนี้จะเป็นเลข0นะคะ เลข0อาจารย์ก็ชอบอยู่นะคะเพราะว่ามันมีอยู่ในหลักร้อยด้วยนะคะตรงนี้ เลข0แล้วเมื่อกี้เด่นนะคะ5เด่นเนาะ เขียนไว้ให้ FC แคปนะคะ จะได้อยู่ในหน้าเดียวกันทั้งหมดที่เราเรียนมาเด่นก็คือ5นะคะกับ7เมื่อสักครู่นี้นะเมื่อกี้นี้เนาะ5กับ7นี่ค่ะ5กับ7นะ2ตัวเดินดีเนาะเราเอาเลข5นะคะเลข5อาจารย์วงกลมไว้ก่อนเลยเอาเลข5มันไปชนกับเลขวิ่งระยะยาวแล้วก็เลขวิ่งระยะสั้นด้วยนะคะคนละสูตรกันแต่ได้เลขเดียวกันนะคะเลข5 นะคะ แล้วก็มีนอกรอบนะคะท่านผู้ชม นอกรอบนะ6กับ3เนาะ6กับ3ออก9 6 2นะคะ1กับ4ออก0 4 4 9กับ1ออก2 2 1งวดที่แล้วอาจารย์ให้เป็นเลข9นะคะมันมาเลข1งวดนี้8กับ5ถ้าเรามาอิง8กับ5มันไม่มีเลข8ในครบ2ตัวครบ3ตัวอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลข5นะคะนอกรอบ จะเดินต่อไหมเดี๋ยวเขียนไว้ให้นอกรอบนะคะ นอกรอบก็คือ8กับ5เพราะฉะนั้น8ไม่มีในตรงนี้เราก็ต้องเลือกเลข5นะคะเลข5ตรงนี้นะเลือกเลข5นะ ต่อไปเนาะก็ดูไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือครบ2ตัวบนนะคะท่านผู้ชมตามจริงครบ2ตัวบนนี้ก็เข้า3ตัวแทบทุกงวดเลยนะคะ2ตัวเนี่ยเข้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็ โอเคอยู่นะคะ มันไม่ได้แค่งวดนี้งวดเดียวนะที่มันออก044เนี่ยมันมีแต่เลข4มันไม่มีเลข0นะคะท่านผู้ชม มันก็เลยหายไปแค่งวดเดียวแต่ถ้าดูแบบนี้เนี่ยสีเหลืองๆนี่หลักร้อยได้ทุกงวดเลยนะคะ สำหรับงวดที่แล้วก็เป็น221ก็เป็นเบิ้ล221ก็ได้หลักร้อยอยู่นะคะ ใครจะเลือกแค่นี้ไปเสี่ยงโชคก็ได้นะ0451เนี่ยคือถ้ามาอาจจะเป็น3ตัวบนเลยก็ได้ถ้าไม่เบิ้ลนะไม่เบิ้ลไม่หามอย่างเงี้ยหมายถึงว่าออก445ออก044อะไร5 4 4 5 1 1อะไรแบบนี้นะถ้าไม่เบิ้ลนะท่านผู้ชมหรือใครจะลองไปจับเป็นเบิ้ลดูก็ได้นะคะนี่ อันนี้ก็คือระยะ21งวดรวดเลยเนาะมีหลักร้อยแทบทุกงวดเลยนะคะเลขแค่4ตัวนี่ค่ะตรงนี้ ขาดร้อยไปแค่งวดเดียวก็มีเลข0นะคะ เลข4เลข5แล้วก็เลข1มีเลขอยู่แค่นี้นะคะสำหรับงวดนี้นะ งวดที่แล้วอาจารย์ก็วางให้เนาะ วางแบบนี้แหละทำเหมือนเดิมเลย นี่แบบนี้นะคะ เลขสวยนะ ขออย่าให้เบิ้ลเลยเนาะ นี่ค่ะคราวนี้เรามาดูหลักร้อยค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยเราได้แบบนี้เลยหลักร้อยนะคะ อันเนี้ย มันถ้าสูตรเงินเงินเงินมันไม่มี8กับ2เพราะฉะนั้นเลข8ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมมันก็ไม่สวยก็สวยที่เลข0มันเสมอกันเนาะ เลข0เลข8นี่ค่ะ0กับ8เนี่ยมัน7สูตรเท่ากันเลย แล้วส่วนเลข7เนี่ยมันไปติดตัวที่ไม่มานะคะอาจารย์ก็คิดว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นเลขคี่ด้วยงวดนี้ละ เขาเรียกอะไรคะสูตรหลักร้อยเนาะเนี่ย460 46802เนี่ยเลขคู่แล้วก็02 468ก็เลขคู่ใช่ไหมคะท่านผู้ชม คู่คี่เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นเราก็เลือก0นะคะตัวเยอะสุดเลย0นะ8มันไม่มีนะคะมันไม่มีในเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือก0ตัวเดียวนะคะแล้วก็ สำรองถ้าเป็น4นะสำรอง4ไปดูหลักร้อยนะคะที่เรายืนโต๊ะมันไม่มีเลข4นะคะท่านผู้ชมมันมีเลข0เป็นตัวชนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าเลข0น่าจะสวยกว่า ยืนตัว0นี่นะ0 4ก็จะไม่ใช้เนาะเพราะว่ามันไม่มีในสูตรนี้นะคะ ลองไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่ทราบว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ ลองทำไปตามที่เราเรียนมานะนี่มาถึงตรงขั้นหลักร้อยแล้วนะ0กับ4ใช่ไหมตัวเยอะๆเนี่ยก็คือ0กับ4เราไม่เอา8เนื่องจากไม่มีในเงินนะ no 8กับ2เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลข0 4ก็ไม่มีในตรงนี้ด้วยนะคะ หลักร้อยนะอันนี้ก็คือหลักร้อยเข้าทุกงวดนะคะ ต่อไปก็ ร้อยชุดพิเศษเนาะ4780นะเราก็เอาเลข0นะคะ อาจารย์คิดว่าน่าจะติดเลขต่ำๆนะ012อันนี้ก็คือ แบบสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ย221เนี่ยมาเข้า2ตัวเนี่ย0123เนี่ยนะ อาจจะเนี่ยอันนี้ยังมา2หลักร้อยหลักร้อยหลักหน่วยนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็น0 1อะไรก็ว่าไปนะเนี่ย โอเคอยู่นะ ตามนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็0นะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม มันมีโอกาสมาได้คู่คี่นะตรงนี้4งวดที่แล้ว2กับ7ออก2 2 1งวดนี้4กับ9แต่ว่าโอกาสการเข้าก็มีโอกาสการหลุดก็ได้นะคะท่านผู้ชมมันไม่จำเป็นต้องเดินทุกสูตรเพียงแค่เราทำมาเราชอบในครบนี่นะคะ เพราะว่าเลขมันน้อยตัวดีนะเราก็เลือกง่าย แล้วมันยังไม่หลุดนะคะ เราก็ไม่ทราบว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดอะไรแบบนี้มันก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เราก็มาเช็คนะคะ015นะคะมันมีอยู่ในที่เราเช็คไว้แล้วแต้มมันได้นะคะท่านผู้ชม อันนี้เราไม่ต้องย้อนไปพูดแล้วนะคะแต้มมันได้อยู่นะคะอันไหนแต้มได้อาจารย์ก็จะใส่สีให้นะ จากที่เราเรียนตอนที่เราเรียน เดี๋ยวนะอาจารย์จะเปิดให้ดูนิดนึง ตะกี้นี่เนาะเนี่ยค่ะ ก็มีอยู่หลายคู่นะคะนี่ใครชอบตัวไหนนี่0 อันนี้มันเป็นโต๊ดอยู่นะ ถ้าเราก็จะกลับเป็น015นะ หรือว่า045อย่างนี้ค่ะเนี่ยตัวนี้ สรุปแล้วได้ตัวนี้นะคะ045กับ015เนี่ย นี่ค่ะตรงนี้เลย ลองคัดเลือกดูนะคะท่านผู้ชม จากโต๊ะที่เราทำมา มีขั้นตอนการทำอะไรยังไง ก็ไปฟังอาจารย์อธิบายใน EP ที่10นะคะ จะได้รู้เรื่องราวนะคะ เป็นมาเป็นไปแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยพูดตั้งแต่ต้นงวดเลยว่างวดนี้อาจารย์ชอบอยู่แค่015นะคะท่านผู้ชมแต้มได้หรือว่า045แบบนี้นะคะมีอยู่แค่2ชุดนี้นะ แล้วหวยกลุ่มก็จะมี04516นะคะ04516เลยใครชอบเสี่ยงโชคหวยกลุ่มอาจารย์ก็ให้ตามนี้เนาะ04516ตามกับสูตรครบ3ตัวบทนะคะระยะยาวซึ่งยังไม่หลุดจนถึงงวดปัจจุบันนี้นะตรงนี้ แล้วก็ครบ2ตัวบนส่วนใหญ่ก็จะมา3ตัวในตรงนี้เลยนะ มาตรงนี้แหละ จะเบิ้ลจะหามจะหาบยังไงก็สุดแล้วแต่เลย วันนี้อาจารย์ก็ทำได้มาประมาณนี้เนาะ ชอบค่อยจัดนะคะไม่ชอบก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเริงใจก็ได้นะคะท่านผู้ชมแล้วงวดนี้ก็ยิ่งออกนอกสถานที่เนาะ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นชั้นใดนะคะก็เลือกเอานะตามนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ